ในโลกที่เต็มไปด้วยคำถาม ใครคือผู้รู้จริง ในยุคที่เสียงแห่งศรัทธายังแผ่วเบา อะไรคือสิ่งที่เราควรเชื่อ ครั้งหนึ่ง มีพราหมณ์ชราผู้ทรงปัญญา อายุยืนถึง 120 ปี ผู้ที่ไม่เชื่อใครง่ายๆ ไม่หวั่นไหวต่อคำล่ำลือ แต่เมื่อเขาได้ยินชื่อของพระสมณโคดม ชื่อของพระพุทธเจ้า ผู้มีลักษณะของมหาบุรุษครบถ้วน หัวใจของเขากลับไม่อาจอยู่เฉย วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปพบกับเรื่องราวแห่งศรัทธา ปัญญา และการยอมรับในพรหมายุสูตร การเฝ้าพระพุทธเจ้าของพราหมณ์ผู้เฒ่าที่ไม่ได้มาด้วยความงมงาย แต่ด้วยความรู้แจ้ง ก่อนจะไปรับชมนั้น ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ณ เมืองมิถิลา เมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ในแคว้นวิเทหะ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่า พรหมายุอาศัยอยู่ เป็นผู้เฒ่าสูงวัยอายุถึง 120 ปี และเป็นพราหมณ์ใหญ่ที่ได้รับความเคารพอย่างสูง ร่ำเรียนมาครบถ้วน ทั้งไตรเพทและคัมภีร์สำคัญอื่นๆของพราหมณ์ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์นิฆัณตุ คัมภีร์อิติหาสะ ไวยากรณ์ ตำราโลกายตะ และลักษณะมหาบุรุษ เขาคือบัณฑิตในยุคนั้นอย่างแท้จริง วันหนึ่ง เขาได้ยินข่าวจากผู้คนว่า พระสมณโคดมสักกายบุตร พระองค์นั้นทรงออกบวชจากตระกูลสักกายะ บัดนี้กำลังจาริกไปในแคว้นวิเทหะ พร้อมด้วยพระสงฆ์ประมาณ 500 รูป กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปไกล ข่าวลือนั้นเล่าถึงพระสมณโคดมว่า พระองค์เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง ทรงรู้แจ้งโลกทั้งปวง โลกของมนุษย์ เทวดา มาร และพรหม ทรงเป็นศาสดา สั่งสอนสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าคนหรือเทวดา และธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็ไพเราะหมดจด ทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์โดยสมบูรณ์ ทั้งในเนื้อหาและถ้อยคำ การได้เห็นพระอรหันต์เช่นนี้ คือสิ่งประเสริฐยิ่ง พราหมายุได้ฟังแล้วก็เกิดความสนใจยิ่ง จึงเรียกศิษย์เอกของตนที่ชื่อว่าอุตตระมาพบ อุตตระผู้นี้ยังหนุ่มแน่น แต่ก็เรียนจบไตรเพท และรู้ตำราทั้งปวงเหมือนอาจารย์ของตน เรียกได้ว่าเป็นบัณฑิตผู้เฉลียวฉลาด พราหมายุจึงพูดกับเขาว่า อุตตระเอ๋ย ไปเถิดลูก ไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม แล้วสังเกตดูว่าพระองค์เป็นไปอย่างที่เขาล่ำลือกันไหม พระองค์เป็นพระอรหันต์อย่างแท้จริงหรือไม่ เพราะถ้าเป็นจริงตามนั้น เราจะได้พบผู้ประเสริฐในโลก อุตตระจึงถามอย่างเคารพว่า อาจารย์เจ้าข้า แล้วข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าพระสมณโคดมคนนั้นเป็นพระอรหันต์จริง จะรู้ได้อย่างไรว่าทรงเป็นผู้ตรัสรู้จริงและเจ้าค่ะ อุตตระเอ๋ย ในตำราที่เราร่ำเรียนมากล่าวไว้ชัดเจนว่า ผู้ที่มีลักษณะของมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการนั้น จะมีชีวิตเพียง2ทางเท่านั้น ไม่มีทางที่3 หากท่านผู้นั้นครองเรือน จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม ครอบครองแผ่นดินทั้งสี่ทิศ มีมหาสมุทรเป็นเขตแดน มีอำนาจมั่นคง กล้าหาญ ไม่ต้องลุกพุ่งฟันอย่างรุนแรง แต่ชนะด้วยธรรม ทรงครอบครองด้วยแก้ว7ประการ ได้แก่ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว คฤหบดีแก้ว ปรินายกแก้ว พระราชโอรสจะมีนับพัน ล้วนกล้าหาญ มีลักษณะของนักรบ สามารถพิชิตศัตรูด้วยความสามารถ แต่หากท่านผู้นั้นละเลือน ออกบวชจะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เปิดหลังคาแห่งโลก หรือเรียกว่ากิเลส ให้เห็นความจริงแจ่มชัด จากนั้นพราหมายุจึงพูดทิ้งท้ายว่า พ่ออุตตระเอ๋ย ข้าเป็นผู้สอนมนต์ ส่วนเจ้าคือผู้เรียน คราวนี้เจ้าต้องไปพิสูจน์ด้วยตนเองแล้วละ จากนั้นอุตตรมานพจึงรับคำอาจารย์อย่างเคารพ ลุกขึ้นจากที่นั่ง ก้มกราบ ทำประทักษิณรอบพราหมายุ จากนั้นก็เดินทางไปยังที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ในแคว้นวิเทหะ เมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เขาได้สนทนากับพระองค์อย่างอ้อมน้อม และนั่งลงณที่ควรนั่ง อุตตรมานพเริ่มพิจารณาตรวจสอบลักษณะของมหาบุรุษ 32 ประการในพระวรกายของพระพุทธเจ้า โดยมากก็เห็นครบถ้วน แต่มีอยู่2ประการที่เห็นไม่ชัดก็คือ 1. ลักษณะพระคุยหะ หรือที่เรียกว่าอวัยวะเพศ อันเล้นอยู่ในฝัก 2. พระชิวหายาวใหญ่ เขาจึงสงสัยอยู่ในใจ ไม่อาจเชื่อได้หมด พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของอุตตรมานพด้วยพยาน จึงทรงบันดาลอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้อุตตรมานพได้เห็นว่า พระคุยหะของพระองค์นั้นเล้นอยู่จริง และทรงแลกพระชิวหา หรือเรียกว่าลิ้นได้ยาวมาก สามารถสอดเข้าไปแตะรูหูทั้งสองข้างได้ และสามารถแตะรูจมูกทั้งสองข้างได้ และยังแผ่ลิ้นออกจนปิดหน้าผากทั้งมณฑลได้ เมื่ออุตตรมานพเห็นเช่นนั้นจึงแน่ใจว่าพระพุทธเจ้าคือมหาบุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยลักษณะทั้ง 32 ประการจริงๆ จากวันนั้นเขาตัดสินใจติดตามพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเป็นเวลา7 เดือนเต็ม เหมือนเงาตามตัวดูทุกอิริยาบถด้วยความเคารพยิ่ง หลังผ่านไป7 เดือน เขาจึงเดินทางกลับเมืองมิถิลา เข้าไปหาอาจารย์พราหมายุอีกครั้ง พราหมายุจึงถามทันทีว่า อุตตระเอ๋ย กิตติศัพท์ของพระสมณโคดมนั้น เป็นจริงอย่างที่เขาเล่าลือกันหรือไม่ พระองค์เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงคำล่ำลือ เมื่ออุตตรมานพเอ่ยถึงพระพุทธเจ้า กิตติศัพท์ของพระองค์ไม่ใช่เพียงคำล่ำลือ แต่เป็นความจริงที่เห็นได้จริง แต่เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งลักษณะอันประเสริฐของมหาบุรุษอย่างแท้จริง สามัญชนไม่มีทางที่จะมีได้ ลักษณะนั้นมีถึง 32 ประการ เป็นสัญญาณของผู้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระเจ้าจักรพรรดิ ลองหลับตาแล้วนึกภาพ ฝ่าพระบาทของพระองค์ เรียบประดิษฐานอย่างมั่นคง มีลายจักรสมบูรณ์ซ้อนอยู่ใต้เท้าทั้งสอง พระสันยาว พระองคุลียาว ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทอ่อนนุ่ม พระหัตถ์และพระบาทมีลายดุจตาข่าย พระบาทสูงเนิน พระชงเรียวดังแข้งเนื้อทราย เมื่อทรงยืนตรง พระหัตถ์ลูบชานุมณฑลได้ พระวรกายสูงสมส่วน พระคุยหฐานทรงอยู่ในฝัก แสดงถึงความสุภาพเรียบร้อยบริสุทธิ์ พระฉวีวรรณละเอียด สีทองคำ ฝุ่นละอองไม่เกาะติด พระโลมาเรียงเป็นระเบียบ ขุมละเส้น ปลายงอนขึ้น สีเขียวดังดอกอัญชัน ขดเวียงขวาดุจวงจักรธรรม พระกายตรงอย่างพรหม เต็มบริบูรณ์ทั้ง7แห่ง พระปริสางเต็ม พระวรกายยาว1 วาเท่ากับวงแขนของพระองค์เอง พระศอกกลมเสมอ พระหนุดังคางราชสีห์ พระทศ40 ซี่เสมอกัน ไม่ห่าง สีขาวงาม พระชิวหายาวใหญ่ พระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ดวงพระเนตรดำสนิทดังตาโค พระอุณาโลมขาวละเอียดอ่อน อยู่ระหว่างพระขนง พระเศียรกลมดุจปริมณฑล ประดับด้วยพระพักตร์สมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บรรยายเพื่อความสวยงาม หากแต่เพื่อให้เราเข้าใจว่าร่างกายของพระองค์ไม่ใช่เพียงรูปธรรม หากเป็นสัญลักษณ์ของธรรมะที่บริสุทธิ์ ผู้ใดที่เห็นพระองค์ย่อมเกิดความเลื่อมใส โดยมิได้มีใครชักชวน อิริยาบถของพระพุทธเจ้าสะท้อนภายในสู่ภายนอก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเดิน ทรงก้าวพระบาทขวาก่อน ไม่เร็ว ไม่ช้า ไม่ยกสูง ไม่ทอดไปข้างหลัง พระชานุไม่กระทบกัน ข้อพระบาทไม่กระแทก พระอูรูไม่ส่าย พระกายเบื้องบนมั่นคงดังภูเขา ไม่หวั่นไหว การทอดพระเนตรไม่ใช่ด้วยเพียงดวงตา แต่ทรงทอดพระเนตรด้วยพระกายทั้งหมด ไม่ชำเลือง ไม่มองสูง ไม่ก้มต่ำ มองเพียงชั่วครู่ เหมือนผู้รู้ผู้เห็นทุกสิ่ง แต่ไม่หลงในสิ่งใด แม้ยามเสด็จเข้าหมู่บ้าน ไม่ยืด ไม่ห่อ ไม่เอน ทรงประทับนั่ง พอเหมาะ พอดี ไม่ใกล้ ไม่ไกล ไม่เท้า ไม่พิง ไม่ขยับพระหัตถ์ ไม่ซ้อนพระบาท ไม่ชันพระชานุ ทรงสงบนิ่ง เหมือนสระบัวในฤดูฝน แม้ในสิ่งเล็กน้อย เช่น การล้างบาตร การรับอาหาร ไม่ชู ไม่ลด ไม่จ้อง ไม่แขว่ง รับพอดี ล้างพอดี เทน้ำไม่กระเซ็น เคี้ยวคำข้าว 2-3 ครั้งแล้วก็กลืน เยื่อข้าวยังไม่ละคนกันดี นี่คือสัญญาณของจิตที่ฝึกดีแล้ว สงบ ละเอียด แล้วก็พอดี มหาบุรุษไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ แต่คือผู้ที่ทุกกิริยา ทุกท่วงท่า ทุกลมหายใจ ล้วนเป็นธรรม และนี่แหละคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปราศจากความคั่นค้ามในโลก ผู้ที่แม้ไม่กล่าวธรรมสักคำหนึ่ง ก็ยังเป็นธรรมที่เดินได้ เพราะทุกอิริยาบถของพระองค์ คือคำสอนที่ชัดเจนที่สุด ลองหลับตาแล้วนึกถึงภาพบุรุษผู้หนึ่ง ที่นั่งนิ่งอยู่เบื้องหน้าบาตร เสวยภัตทีละคำ ช้า เนิบ แล้วก็เงียบ แต่มีบางอย่างในท่าทีของท่าน ที่ทำให้ผู้ดูต้องหยุดหายใจชั่วขณะ ไม่ใช่เพราะบารมี ไม่ใช่เพราะรัศมี แต่เพราะความเรียบง่ายของท่าน นั่นคล้ายหินกลางธาร ที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่ปรุงแต่ง พระพุทธองค์เสวยอาหาร ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อยินดี ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง แต่เพื่อยังชีวิตให้ดำรงอยู่ เพื่อกำจัดเวทนาเก่า ไม่ให้เกิดเวทนาใหม่ เพื่อให้ร่างกายเป็นไปโดยสะดวก ไม่มีโทษ และอยู่ด้วยความสำราญ เป็นการกินที่เต็มไปด้วยสติ เป็นธรรมที่เคลื่อนไหว เป็นการเคี้ยวที่ปล่อยวาง เป็นการกลืนที่ไม่มีความยึดถือ แม้เยื่อข้าวเพียงนิด ก็ไม่ติดพระโอษฐ์ ไม่มีอาการกำหนัดในรส สักน้อยนิด นั่นไม่ใช่เพราะทรงไม่รู้รส แต่เพราะรู้รสยิ่งนัก จึงไม่ยึดติดในรส เมื่อเสวยแล้ว ทรงล้างบาตรด้วยท่าทีไม่มาก ไม่น้อย ไม่กระเซ็น ไม่หมุน ไม่ฟุ้ง ทรงวางบาตรในที่พอดี ไม่น้อมไปหามากเกิน ไม่ละเลยเกิน ไม่มีความยึดมั่นในบาตร แต่ก็ไม่ทอดทิ้ง เป็นการวางที่อยู่กลางๆ คล้ายใจที่รู้ทันสังขาร แต่ไม่ประมาท หลังเสวยไม่เพียงประทับนิ่ง แต่ไม่ปล่อยให้เวลาอนุโมทนาล่วงเลย ไม่ทรงติเตียนอาหาร ไม่ทรงหวังอาหารอื่น ทรงแสดงธรรมอย่างลุ่มลึก ทรงให้อาหาร ให้สมาทาน ให้ร่าเริง ด้วยสุรเสียงที่กังวาน งดงาม สละสลวย และไพเราะ จนผู้ฟังลืมตนเอง เสียงที่ไม่กึกก้อง เพื่อจะดังไปไกล แต่ดังก้องอยู่ในใจ ผู้ฟังแต่ละคน เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความศรัทธา เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า เปลี่ยนความมืดให้เป็นแสง แม้ในยามเสด็จกลับยังเปี่ยมด้วยธรรม ไม่เร่ง ไม่ช้า ไม่สูง ไม่ต่ำ จีวรไม่หลุดลุ่ย ไม่แน่นติด ไม่ปลิวไสว ไม่กระเซ็นฝุ่น เสด็จกลับอารามวางพระบาท ล้างพระบาท แต่ไม่ทรงประดับพระบาท ไม่มีสิ่งใดที่ทรงต้องทำให้ดูดี เพราะธรรมะที่อยู่ในพระองค์นั้น ดีอยู่แล้วโดยไม่ต้องปรุงแต่ง ประทับนั่งตรง ดำรงสติไว้เบื้องพระพักตร์ มิได้ดำริร้ายแก่ตน มิได้ดำริร้ายแก่ผู้อื่น แม้แต่การดำริเพื่อเบียดเบียนโลกก็ไม่มี มีแต่ธรรมะที่มุ่งแก่ประโยชน์ แก่ตนเองและผู้อื่น และแก่สรรพสัตว์ พระสุรเสียงของพระองค์เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไม่พร่า ไพเราะจนใจสั่น แต่แหลมคมจนความหลงหลุด ดังแต่ไม่ล้น ลึกแต่ไม่เย็นชา และเมื่อพระองค์ลุกจากที่นั่ง บริษัทที่เคยฟังธรรมยังไม่อยากละสายตา เหมือนมีอะไรบางอย่างจับหัวใจไว้แน่น ใครบางคนพึมพำในใจว่า เราได้เห็นแล้ว ธรรมะที่เดินได้ เมื่ออุตตรมานพพูดเช่นนี้แล้ว พรหมยูพราหมณ์ลุกจากที่นั่ง ห่มผ้าเฉียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมมือไหว้ไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วเปล่งอุทานขึ้นสามครั้งว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วคิดว่า ทำไมหนอ เราจะได้พบกับท่านพระโคดมพระองค์นั้นบ้างนะ เมื่อไหร่จะได้พูดคุยกับท่านสักหน่อย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จไปในวิเทหชนบทไปทีละเมือง จนมาถึงเมืองมิถิลา เมื่อทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่มณเทวอัมพวัน ใกล้เมืองมิถิลา พราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองมิถิลาได้ยินข่าวว่า พระสมณโคดมสักกายบุตร ทรงผนวชจากตระกูลสักกายะ และเสด็จจาริกไปในวิเทหชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน500 รูป เมื่อเสด็จมาถึงเมืองมิถิลาแล้ว ทรงประทับที่มณเทวอัมพวัน ข่าวของท่านพระโคดมก็เผยแพร่ไปทั่ว โดยกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์ ทรงมีความสุข และทรงรู้แจ้งในธรรม ทรงทำให้โลกนี้ เทวโลก มารโลก พรหมโลก แจ่มแจ้งด้วยปัญญาของพระองค์เอง ทรงสอนสัตว์ทั้งหลาย สมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ให้รู้ตาม ทรงแสดงธรรมอันงดงามในทุกช่วง ตั้งแต่ต้น กลาง จนถึงที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์และอธิบายความหมายของคำสอนอย่างชัดเจน บริสุทธิ์ไม่มีความผิดพลาดใดๆ เมื่อได้ยินเช่นนี้ พราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองมิถิลา ก็พากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค บางคนถวายบังคมแล้วนั่งที่ด้านหนึ่ง บางคนได้พูดคุยกับพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งต่อ บางคนไหว้พระผู้มีพระภาคแล้วนั่ง บางคนได้ประกาศชื่อและตระกูลของตนในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งในที่เหมาะสม เมื่อพรหมยุพราหมณ์ได้ยินข่าวว่า พระสมณโคดมสักกายบุตร ทรงผนวชจากสักกายสกุล และประทับอยู่ที่มณเทวอัมพวัน ใกล้เมืองมิถิลา พรหมยุพราหมณ์พร้อมด้วยมานพจำนวนมาก จึงเดินทางไปยังมณเทวอัมพวันนั้น เมื่อใกล้ถึง พรหมยุพราหมณ์เกิดความคิดว่า การที่เขาไม่ทูลให้พระผู้มีพระภาค ทราบก่อนหน้านี้นั้น เป็นสิ่งที่ไม่สมควร จึงเรียกมานพคนหนึ่ง ให้เข้าไปเฝ้าพระสมณโคดม และขอให้ทูลถามถึงสุขภาพของพระองค์ โดยบอกให้ทูลว่า ข้าแต่พระโคดม พรหมยุพราหมณ์ ทูลถามถึงความอาพาธและความทรงพระสำราญของท่าน พร้อมกับกล่าวว่า ข้าแต่พระโคดม ข้าพเจ้าเป็นคนชารา มีอายุ 120 ปี เป็นผู้ชำนาญในไตรเพทและคัมภีร์ต่างๆ รวมถึงคัมภีร์อิติหาสะ เข้าใจตัวบทและไวยากรณ์ รวมทั้งมีความรู้ในเรื่องมหาปุริสลักษณะ และตำราทำนายต่างๆ พราหมณ์และคฤหบดีในเมืองมิถิลาเป็นจำนวนมาก แต่ข้าพเจ้ามีเกียรติและทรัพย์สมบัติเหนือกว่าพวกเขา จึงปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ มานพนั้นเมื่อได้รับคำสั่งแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลคำถามตามที่พรหมยุพราหมณ์กล่าวมา ครั้นเมื่อเสด็จการปราศัยแล้ว มานพก็ยืนอยู่ณที่ควร จากนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดม พรหมยุพราหมณ์ทูลถามถึงสุขภาพของท่าน และความทรงพระสำราญ ท่านเป็นผู้ใหญ่และมีความปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสตอบว่า ดีแล้วมานพ พรหมยุพราหมณ์รู้การอันควรในบัดนี้แล้ว หลังจากนั้นมานพจึงกลับไปหาพรหมยุพราหมณ์และทูลว่า ท่านได้รับโอกาสจากพระสมณโคดมแล้ว ขอให้รู้การอันควรในบัดนี้เถิด เมื่อพรหมยุพราหมณ์ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคณที่ประทับ ท่านได้ทักทายปราศัยกับพระพุทธเจ้า พอผ่านการสนทนาเพื่อให้ระลึกถึงกันแล้ว ก็ได้นั่งลงณที่สมควรส่วนหนึ่ง และได้เริ่มพิจารณามหาปุริสลักษณะ 32 ประการในพระวรกายของพระพุทธเจ้า ท่านพราหมณ์ได้เห็นลักษณะส่วนใหญ่แล้ว แต่ยังไม่เห็นอยู่2ประการ นั่นคือ 1. พระคุยหฐาน คือลักษณะที่เป็นอวัยวะเพศลิ้นอยู่ในฝัก 2. พระชิวหาใหญ่ คือลิ้นยาวใหญ่พิเศษ ท่านจึงยังมีความสงสัย ท่านจึงไม่อาจน้อมใจเชื่อและเลื่อมใสได้โดยสมบูรณ์ จึงกล่าวทูลพระผู้มีพระภาค ด้วยถ้อยคำอย่างสุภาพว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าได้สดับมาว่า พระมหาปุริสลักษณะมีอยู่32ประการ แต่ยังไม่เห็นอยู่2ประการในพระวรกายของพระองค์ท่าน นั่นก็คือพระคุยหาฐาน ที่ผู้รู้กล่าวว่าคล้ายของนางหญิง กับพระชิวหาที่ควรจะยาวใหญ่ ข้าพเจ้าปรารถนาอยากเห็นพระลักษณะทั้งสองนั้นด้วยตาตนเอง เพื่อให้หมดความสงสัย ขอพระองค์ได้โปรดแสดงให้เห็นด้วยเถิด และถ้าพระองค์ทรงเมตตาอนุญาต ข้าพเจ้าปรารถนาจะทูลถามปัญหาข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าหมายมั่นยิ่ง เพื่อประโยชน์ในปัจจุบันและความสุขในสัมปรายภพ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตให้พรหมยุพราหมณ์ถามปัญหาได้ ท่านพราหมณ์ก็นั่งนิ่ง ขุ่นคิดอย่างลึกซึ้งว่า เราควรถามเรื่องประโยชน์ในปัจจุบัน หรือควรถามเรื่องประโยชน์ในสัมปรายภพดี ต่อมาท่านจึงตัดสินใจว่า เราเองก็เป็นผู้ฉลาดในเรื่องของโลกปัจจุบันอยู่แล้ว คนอื่นยังมาถามเรา ในเมื่อมีโอกาสพบกับพระสมณโคดมผู้ประเสริฐ เราควรถามเรื่องสัมปรายภพจะดีกว่า และพรหมยุพราหมณ์จึงกราบทูลถามพระพุทธเจ้าด้วยคาถาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลเช่นไรจึงเรียกว่าได้เป็นพราหมณ์ ผู้ใดจึงชื่อว่าเป็นผู้รู้เวททั้งปวง ผู้ใดมีวิชาสาม บัณฑิตเป็นเช่นไร ผู้ใดจึงเรียกว่าเป็นผู้มีความสวัสดี เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้มีคุณครบถ้วน เป็นมุนี และบัณฑิตกล่าวว่าใครคือพุทธะ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า ผู้ใดระลึกชาติได้ เห็นทั้งสวรรค์และอบายภูมิ รู้วัฏสงสารโดยท่องแท้ และถึงความสิ้นชาติ รู้จิตที่หลุดพ้นจากราคะ โดยประการทั้งปวง บุคคลผู้นั้นชื่อว่ามุนี เป็นผู้มีวิชาสาม ละชาติและมรณะได้ มีคุณครบถ้วนแห่งพรหมจรรย์ ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง บัณฑิตจึงกล่าวว่าบุคคลนั้นคือพุทธะ เมื่อได้ฟังคำตรัสนี้ พรหมยุพราหมณ์ถึงกับลุกขึ้น ห่มผ้าข้างหนึ่ง น้อมกายลงกราบแทบพระยุคลบาท จูบพระบาทด้วยปาก นวดด้วยฝ่ามือ พร้อมประกาศว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์ ชื่อพรหมยุ และข้าพเจ้าขอถวายตนเป็นศิษย์ ขอกราบนอบน้อมแด่พระองค์ บริษัททั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์นี้ ต่างรู้สึกอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ว่าพระสมณโคดมนี้ช่างมีฤทธิ์ มีอานุภาพยิ่งนัก ถึงกับทำให้พรหมยุพราหมณ์ ผู้มีชื่อเสียงและยศศักดิ์ ยอมก้มกราบและแสดงความเคารพอย่างสูงสุดได้ และพระองค์ก็ทรงจึงตรัสด้วยความเมตตาว่า หยุดเถิด เชิญท่านลุกขึ้นนั่งบนอาสนะเถิด เพราะจิตของท่านเลื่อมใสในเราแล้ว พราหมยุพราหมณ์จึงลุกขึ้นและนั่งลงตามคำตรัสนั้น ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา เมื่อพรหมยุพราหมณ์ได้แสดงความเลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง พระผู้มีพระภาคทรงเห็นว่าจิตของเขาเปิดรับพร้อมจะรับฟังธรรมขั้นสูง จึงเริ่มแสดงธรรมแก่เขาทีละลำดับ เรียกว่าอนุปุพพิกถา คือการแสดงธรรมแบบค่อยเป็นค่อยไป ละเอียด อ่อนโยน เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริง พระองค์ทรงแสดงว่า ทานกถา กล่าวถึงประโยชน์ของการให้ทาน ศีลกถา กล่าวถึงคุณค่าของศีล ความประพฤติที่ดีงาม สัคคกถา กล่าวถึงผลอันประโยชน์ของบุญคือการได้ไปสู่สวรรค์ โทษของกามทั้งหลายที่แม้ดูน่าลุ่มหลง แต่กลับเศร้าหมองเป็นเหตุแห่งทุกข์ เนกขัมมะ หรือการหลีกเล้นจากกิเลส อันมีอานิสงส์อย่างยิ่ง เมื่อพระองค์ทรงเห็นว่าใจของพรหมยุพราหมณ์ สงบเย็น อ่อนโยน ปราศจากนิวรณ์ คือกิเลสที่ปิดบังจิต มีจิตที่ผ่องใส และพร้อมจะเข้าใจธรรมอันลึกซึ้ง จึงทรงแสดงธรรมขั้นสูงสุด คืออริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค และในขณะนั้นเอง ธรรมจักษุ หรือดวงตาเห็นธรรมก็เกิดแก่พรหมยุพราหมณ์ทันที เขาเห็นความจริงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ใจของพรหมยุพราหมณ์เหมือนผ้าขาวสะอาด ที่พร้อมจะรับน้ำย้อมอย่างสมบูรณ์ ไม่มีฝุ่น ไม่มีมลทิน คำสอนของพระพุทธเจ้าซึมซับลงไปอย่างลึกซึ้ง หลังจากที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนุปุพพิกถา ธรรมลำดับขั้น เช่น ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม และอานิสงส์แห่งการออกจากกาม จนกระทั่งถึงอริยสัจสี่ ทำให้จิตของพราหมณ์สงบ ใจผ่องใส ปราศจากนิวรณ์ และในขณะนั้นเอง พรหมยุพราหมณ์ก็ได้ธรรมจักษุ เกิดปัญญาเห็นความจริงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เขาไม่ใช่แค่ฟังธรรมแล้วเชื่อเท่านั้น แต่เกิดความเข้าใจในธรรมอย่างลึกซึ้ง จนไม่ต้องอาศัยความศรัทธาอย่างเดียว เขารู้เอง เห็นเองด้วยปัญญา แล้วจึงประกาศต่อหน้าพระพุทธเจ้าว่า จะขอเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต และอาราธนาให้พระพุทธเจ้า พร้อมพระสงฆ์ไปรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงวัน พรหมยุพราหมณ์จัดเตรียมอาหารอย่างดี ถวายแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ด้วยมือตนเอง ตลอด 7 วัน แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เสียชีวิต พระพุทธเจ้าทรงตรัสขึ้นว่า พราหมณ์ผู้นี้เป็นอนาคามี ภิกษุทั้งหลายจึงเข้าไปทูลถามถึงคติภพของพราหมณ์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เขาเป็นบัณฑิตที่ฟังธรรมตามลำดับ ไม่ขัดธรรม ไม่ต่อต้าน ไม่ก่อความลำบากในพระศาสนา เป็นผู้สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ 5 ประการ ได้แก่ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ และพยาบาท จึงได้เกิดใหม่ในภพแบบใหม่ ที่มีชื่อว่าอุปาติกะ ก็คือเกิดแล้วโตเลย เป็นรูปพรหมชั้นสุทธาวาส และจะปรินิพพานในภพนั้น โดยไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เป็นผลของการบรรลุธรรมขั้นอนาคามี และสุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ